สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ แอดจะเอาลาวพัฒนาลงเนาะ ว่าแม่นบ่ทันได้ลงจากรายการแม่นบ่พี่น้องเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเด่นบนเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ อ่าคำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ พี่น้องไปเบิ่งชุดนี้ เป็นชุดเด่นบนนะคะ ชุดเด่นบน อ่าแอดให้หาสองสามมาที่หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดให้หกสามสี่มาที่สองศูนย์สามสาม เมื่อนี้ชุดเด่นบนชุดนี้เดินยาว ให้พี่น้องเบิ่งสถิติการเดินนะคะ เด่นบนชุดนี้เพิ่งจะหลุดหนึ่งวันเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่งจะหลุดหนึ่งวันนะคะ แอดคัดออกมาให้พี่น้องเห็นตัวอย่างคือตั้งแต่งวดหา อ่าสองสามออกมาแล้วนะคะ คัดออกมา แอดเลยประกาศเอาใบเก้าทีมยันพี่น้องมาเห็นสถิติการเดินนะคะ วันนี้ได้หนึ่งแปดเก้าสิมาให้เห็นบอที่ หนึ่งแปดเก้าพี่น้องเนาะค่ะ กะมักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าสูตรนี้ อ่าเดินดีอีหลีค่ะพี่น้อง สูตรนี้เดินดีอีหลีนะคะ เอานี่คือสูตรเด่นบนเด้อค่ะพี่น้อง เด่นบนสูตรที่หนึ่ง พี่น้องกะมันหลายโตพี่น้องกะเลือกตามเอาเนาะค่ะ เลือกตามเอา มันหลายสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นบนแคบเราได้เนาะค่ะพี่น้อง เดินยาวมากเลยสูตรนี้นะคะ ทีนี้จะไปเด่นบนล่างหลุดแน่เดินแน่เนาะค่ะ สูตรนี้ยังเบาออกมันเพิ่งจะหลุดสองมือนะคะ เพิ่งจะหลุดสองมือเอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องที่อาสูตรนี้เป็นเด่นบนล่างนะคะ ไปต่อเลยค่ะ สูตรนี้พี่น้อง สูตรนี้ก็เพิ่งหลุดไปหนึ่งวัน มีเก้าสูตรเด่นบนหนึ่งแปดเก้าสูตรนี้เด่นบนล่างมีเก้าค่ะ สูตรนี้เดินมาเงี้ยวๆมาหลุดซะงั้นพี่น้อง ก็เดินยาวเหมือนกันเดินเงี้ยวๆมาก นะคะ หลุดสองงวดแล้วค่ะพี่น้อง หลุดสองงวดแล้วงวดที่แล้วก็หลุด คือสองงวดแล้วเดินมาซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องเดินมาแบบนี้มันจะเสียเวลาเนาะค่ะ อ่าพี่น้องเบิ้งเด้อแอดจะเอาสามน้อยใส่ในคลิปนี้นำนะคะ หลุดได้แปดกับหกชุดเด่นบนมีหนึ่งแปดเก้า ชนที่เลขแปด นะคะ สิมาบ่ชนบ่มาก็มีเด้พี่น้องเนาะค่ะ ชนแล้วบ่มาชุด คลิปนี้แอดจะเอาแต่เด่นรอบหน้าแอดจะเอาเป็นชุดเต็มนะคะ เด่นบนบ่คือบ่ชนกันกับชุดนั้นเนาะค่ะ ชุดนี้นะคะเหลือสูตรที่มันเดินอยู่สูตรเดียวคือบ่ชนกับหนึ่งแปดเก้าเนาะนะคะ อันที่หลุดคือแอดจะเอาออกเลย แอดจะบ่เอาเข้ามาค่ะให้ให้สับสนนะคะ แอดสิบ่เอาเข้ามาเลย หลุดแล้วคือออกเลยพี่น้องก็สิบ่เห็นสูตรเก่าบ่เห็นจักเทียหลายท่านคอมเมนต์เนาะถ้าหลุดแล้วก็เอาออกเลยค่ะบ่ต้องเอาเข้ามาเบิ่งให้มัน ให้มันเคียงหมู่เว้าตรงๆโลดเนาะพี่น้องเนาะ สูตรใดก็ตามถ้าหลุดแล้วออกเลยสูตรนี้เจ็ดศูนย์ห้า บ่ชนหนึ่งแปดเก้า หรือสิเป็นแปดกับเก้ามาจับสูตรนี้ที่บนไหมเพราะว่าเขายังไม่หลุดนะคะ ไปที่หลักหน่วยล่างสูตรเก่าเด้อค่ะวันนี้แอดจะเอามาลงให้ตามเป็นสูตรเฉพาะสูตรที่ยังเดินอยู่ แทนใบเต็มเด้อพี่น้อง แทนใบเต็มเลยสูตรนี้นะคะ สูตรเก่า เนาะค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อ หลักหน่วยล่างงวดที่แล้วแอดว่างไว้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก มาที่เลขศูนย์ งวดนี้ แอดว่างไว้เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สามแคปเอาที่หลักหน่วยล่างไปดูสูตรที่สอง สูตรนี้หลุดแล้วหนึ่งงวดที่แล้วก็เข้าที่เลขศูนย์ งวดนี้แอดวางไว้ที่หนึ่งสามศูนย์สี่ชนบอค่ะ ชนหนึ่งศูนย์สามนะคะ ชนศูนย์หนึ่งสามนะคะ สูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้าที่เลขศูนย์งวดนี้ห้าหกสี่หนึ่งหลุดไปแล้วงวดหนึ่งนะคะ หลุดไปแล้วงวดหนึ่งที่นี่ แอดจะเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งบัดที่นี่ เดี๋ยวสิยกกล้องขึ้นให้ นี่ค่ะชนกันที่เลข หนึ่งทั้งสามสูตร ที่หลักหน่วยล่างเนาะค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ที่หลักหน่วยล่าง ชนกันที่เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขสาม หนึ่งสามสี่จะมาให้เห็นที่หลักหน่วยล่างบ่พี่น้องว่า เนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องหนึ่งสามสี่ สิมาให้เห็นบ่ที่หลักหน่วยล่าง สามกับสองสูตรสี่กับสองสูตรแต่ว่าหนึ่งสามใบลวดเลย ที่หลักหน่วยล่างนะคะ ที่หลักหน่วยล่าง เดี๋ยวแอดจะเอาสามน้อยมาลงให้เบิ่งต่อเลยนะคะหกนาทีแล้ว อาจารย์มันจะบ่ขันเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ แอดว่างอยู่ที่แปดกับเก้า เลขติดบนล่างนี่เดินดีนะค่ะพี่น้องแต่เมื่อวานนี่มาแต่เลขหนึ่งเนาะ อ่าเมื่อวานบ่รั่วเงือบเงือกก้อนนี่รั่วเลยนะคะแอดว่างแปดกับเก้ามารั่วๆแปดกับเก้าเมื่อวานเนาะค่ะ เก้าเก้าแปด เดินคักแน่กับเป็นหมู่ว่านเนาะค่ะ ของน้องตาหลุดเลยบ่มีหามีหกหาไปหลักร้อยนะคะ สำหรับเอ่อ เอาไปว่างไว้ใส่ละพี่น้อง สามหน่อย นี่ค่ะ มื้อนี้แอดว่างไว้เลขติดบนล่างไว้ที่ศูนย์หกสองพี่น้อง ตัวนี้เนาะค่ะ ตัวศูนย์หกสองนี่ เดินดีคักพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำมื้อนี้สิเดินบ่ก็เดี๋ยวว่ามื้อนี้เด้อ วิ่งรูดหกกับเก้า หกสาม หกศูนย์ เก้าสาม เก้าศูนย์ สามตัวหางเดียวคือหกแปดเก้าเมื่อวานหกเก้า หกแปดเก้าแปดนะคะ หกแปดเก้านะคะมื้อนี้หกเก้าแปด ของน้องตาว่างศูนย์กับสามพี่น้องศูนย์กับสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สามตัว ศูนย์สามสองเนาะค่ะ ฝนนี่ยังมาตกได้เบิดมือค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่พอสิเป็นหยังพอเป็นไข้นี่แหมค่ะ ตกตั้งแต่มื้อคืนเท่าปานนี้บ่ทันเซาอยู่ ลิ้นแหมค่ะบ่แม่นตก ลิ้น อ่าผิวแล้วก็สลับแห้งแน่แล้วก็ มาสลับผิว ไข้เบิดเฮียนพี่น้อง อากาศเปลี่ยนเนาะค่ะ ร้อนบักคักแล้วก็มาหนาวมาฝนตก หนาวก็หนาวญ้อนเย็นฝนนี่ล่ะค่ะ มื้อบ่ตกก็เย็นบักคักก็คือฝนตกทางไกลเนาะเพิ่นว่า สู้พี่น้องสู้ ค่ะ เอาเวลาเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เวลาแล้วพอดีเนาะค่ะกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ